ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนาๆน้องๆคนนะผมเหมือนเดิมนะผมได้อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่นาๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับผมพี่นาๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม ครับเป็นพระกิ่งนะครับ พระชัยวัฒน์อุดมโชคนะผมนี่ครับ เนื้อระฆังเก่านะครับปีสามแปดนะครับรุ่นพุทธคุณนะผมหลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกนะผม นี่ครับปีสามแปดนะครับท่านหลวงพ่อนะผม นี่ครับพร้อมเลี่ยมนะผมนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเป็นพระกิ่งอุดมโชคครับเนื้อ ระฆังเก่านะผม นี่ครับเป็นพิมพ์เล็กนะผมนี่ครับ ปีสามแปดนะครับต่อโค้ดคมๆตรงนี้นะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับพระชัยวัดอุดมโชคนะผม นี่ครับปลุกเสกพิธีดีมากนะผมนี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับท่านหลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกนะผมออกปีสามแปดนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเนื้อระฆังเก่านะครับผมนี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับหายากนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับพระผงนะผมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะผม ครับรุ่นนี้ มวลสมมวลสารข้าวก้นบาทนะครับเนี่ยจีวรเกศานะผมเนี่ยผสมนะครับ เนี่ย อันนี้ไอ้รุ่น พญาวันเนี่ย ปลุกเสกวันพญาวันนะผมสิบห้าเมษายนนะครับปีสามสี่นะผมเนี่ย ผสมเนี่ยเกศาหลวงพ่อนะผมเนี่ย พิธีใหญ่มากนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเหมือนจะมีเกศาหลวงพ่อตรง ตรงใต้แขนตรงนี้นะผม ครับจะไม่ค่อยเห็นนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับรุ่นนี้สายลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันดีนะผมนี่ครับติดต่อโค้ดดอกจันคมๆตรงนี้นะผมนี่ครับ นี่ครับสิบห้าเมษายนปีสามสี่นะผมนี่ครับด้านหลังก็เป็นยันอย่างนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นเห็นเม็ดมวลสารนะผม นี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเป็นเม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะผมนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่ สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพร้อมเลี่ยมนะครับ ราคานี้นะผมเนี่ย เนี่ยแบ่งปันบารมีหลวงพ่อนะครับเนี่ยได้ผง มวลสารเก่านะครับหลวงพ่อมาผสมนะครับ จีวรเกศานะผม เนี่ยปลุกเสกวันพญาวันนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับสามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็น พระผงภาวนานะผมนี่ครับหายากมากนะผมเนี่ย เรียกอีกชื่อหนึ่งก็เป็นพระผง เนี่ย เขมโกนะผมเนี่ยหายากมากนะครับ อันนี้ผสมมวลสารผงห้ารอบนะผมที่ราคาหลักหมื่นนะผม เนี่ยปีหนึ่งกว่านะครับเนี่ยเอาพระผงห้ารอบมาผสมนะผมอันนี้ลูกศิษย์ใกล้ชิดสร้างถวายนะผมรุ่นนี้นะครับจะหายากมากนะผม เนี่ยลูกศิษย์ สร้างและใส่ถาดไปให้หลวงพ่อปลุกเสกอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียวนะผม เนี่ยสร้างน้อยมากนะครับหายากนะผม เนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นยันนะผมเนี่ยเนื้อสวยมากนะผม เนี่ยผสมผงห้ารอบนะผมเนี่ยครับดูมวลสารนะครับ เนี่ยครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์ครับลูกมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ สวยมากเลยนะผมนี่ครับมวลสารนะครับ ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับพระผงภาวนานะผม นี่ครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะผมนี่ครับ สร้างน้อยหายากนะครับลูกศิษย์ใกล้ชิด ครับสร้างถวายนะผมเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่ สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับราคาแบ่งปันแล้วนะผมราคานี้นะครับ เนี่ยผงมวลสารเก่านะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับสามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับผ้าปิดตานะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะผมของจังหวัดเชียงใหม่นะผมอันนี้เป็น ผ้าปิดตาสายวัดป่านะผมเนี่ยวัดป่าอาจารย์มั่นนะผม ออกปีห้าแปดนะครับ เนี่ย อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะผมเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็น ปั๊มโค้ด แล้วก็ จานหมายเลขนะผมเนี่ยผสมจีวรเกศานะครับหลวง ครูบาอาจารย์ พ่อแม่สายวัดป่านะผมเนี่ยมาผสมนะครับพิธีใหญ่มากนะครับมวลสาร เยอะมากนะผมรุ่นนี้นะครับเข้าไปอ่านประวัตินู่นนะผมพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับผมจะได้ส่งข้อมูลไปให้นะผมปิดตารุ่นนี้นะครับ นี่ครับสายวัดป่า ออกที่วัดป่าอาจารย์มั่นอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจนี้เลี่ยมปิดหลังนะครับนี่ถ้าอยากรู้ข้อมูลเดี๋ยวผมส่งไปให้ได้นะครับผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม สร้างน้อยหายากนะครับสายลูกศิษย์ลูกหานี่รู้จักกันดีนะครับ นี่ครับสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงนะครับหลักพันเลยนะผม นี่ผมมาแบ่งปันนะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับผงมวลสาร เก่า คณาจารย์เยอะมากนะผมพิธีใหญ่นะครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะผมนี่ครับ นี่ครับเกศาจีวรนะครับ มวลสารเยอะมากนะผมนี่ครับ อัฐิเกศาครูบาอาจารย์นะครับสายวัดป่ามาผสม ในองค์นี้หมดนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคครับผมก็ฝากพี่ๆนานาคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับขอบคุณครับผม